นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกวัดคงคารามหรือบางคลานใต้นะครับ สร้างพ.ศ. 2528 นะครับ พิมพ์นิยมเล็กพรุนครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเล็กพรุนเนี่ยเป็นพระหนึ่งใน11พิมพ์หลักของพระรุ่นนี้นะครับที่มีการแยกตั้งแต่ตอนที่สร้างแล้วนะครับ พิมพ์นิยมเล็กพรุนเนี่ยเป็นพระที่พิมพ์พระนี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ที่ยืนยันได้ว่าเป็นพระพิมพ์นี้เลยนะครับพิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ ลักษณะหน้าพระนี่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพระพิมพ์นี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นพระที่มีพิมพ์พระนี่ใกล้เคียงกับหลาย ๆ พิมพ์นะครับ แต่หน้าพระจะมีความต่างกันนะครับ ลักษณะริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมาก ๆ เลยนะครับ วันน้าโลหะไหมครับ มีความซึ้งเก่าจัดมาก ๆ เลย เป็นพระอีกองค์นะครับที่ได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมจริง ๆ นะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสียที่ขอบข้างแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามและคมจริงโดยข้างหูนะครับ โดยเฉพาะฐานตานะครับ พิจารณาง่ายมากเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก